อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
และนี่ก็คือไอแว่นบุรุษผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในละแวกนี้
ฉันแข็งแกร่ง
ว่ากันว่าตั้งแต่ที่ไอแว่นเกิดมา ยี่สิบหก ปีมันไม่เคยร้องไห้เลยแม้แต่ครั้งเดียวขนาดตอนแรกเกิดออกมาจากท้องแม่มันยังไม่เสียน้ำตาเลยสักหยด
เฮ้อมีแรงแค่นี้เองเหรอครับคุณหมอ
นอกจากนี้ไอแว่นยังเล่นบาสเก่งมากๆเลยด้วย
เฮ้ยไอ้มึงอ่ะส่งบาสมาหน่อยสิ
ฮะ โอเคเอาไป และในวันนั้นเองที่น้ำตาหยดแรกของไอแว่นก็ได้ไหลออกมา ไอแว่นชายผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารทำให้ในทุกๆวันของไอแว่นมักจะถูกท้าทายจากเหล่าผู้ล่าคนอื่นอยู่เป็นประจำบาดแผลบนร่างกายของไอแว่นมีมากถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดที่ได้มาจากทั้งหมัดมีดหรือแม้แต่กระสุนของปืนแต่ก็ไม่เคยมีบาดแผลใดที่สามารถทำให้ไอแว่นหลั่งน้ำตาได้แม้แต่ครั้งเดียว
มากันเยอะขนาดนี้กลับทำให้ฉันเสียเหงื่อไม่ได้สักหยดเดียว <laughs> เบ่งขี้ยังเหนื่อยกว่าต่อยกับพวกแกซะอีก เหรอ อ่านี่ฉันต่อยกับพวกมันจนหนังเปิดเลยเหรอเนี่ย เห็นแล้วมันขัดตาจริงๆเลยเฮ้ย
และนั่นเองก็เป็นครั้งที่สองที่ไอแว่นหลั่งน้ำตาออกมา และแน่นอนว่าที่ร่างกายของไอแว่นแข็งแกร่งได้ขนาดนี้อาหารการกินก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
โปรตีน
แต่ทว่าก็มีเครื่องปรุงอยู่หนึ่งชนิดที่ไอแว่นชื่นชอบมากเป็นพิเศษนั่นก็คือซอสมะเขือเทศ
ข้าชอบซอสมะเขือเทศ เหรอ จะเอาใช่ไหม
และนั่นก็เป็นครั้งที่สามที่น้ำตาของไอแว่นไหลลิน ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube สิบโมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุกห้าโมงเย็นสะกด T A M Z E N แต้มเซน